พลังงานแสงอาทิตย์สำหรับการปั๊มน้ำ สุดยอดความทนทานและประสิทธิภาพสูง สวัสดีครับ แนะนำปั๊มน้ำแบบจุ่มด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Water Pump DC 48 โวลต์ 60 โวลต์ มีคุณสมบัติเด่นดังต่อไปนี้ครับ มอเตอร์ brushless แท้ 100%ไม่มีแปรงถ่าน เพื่อความทนทานและประสิทธิภาพสูงสุด สามารถต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ได้โดยตรง มีตัวเครื่องควบคุมที่ใช้งานง่ายและมีความปลอดภัย ทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำขังหรือที่มีการเคลื่อนไหวของน้ำ มีความสามารถในการส่งน้ำได้ไกลและให้ประสิทธิภาพสูง ข้อแนะนำการใช้งานนะครับ สามารถใช้งานในการส่งน้ำจากแหล่งน้ำขังหรือแอ่งน้ำได้ เหมาะสำหรับการใช้งานในการถ่ายเหนืออำหรือการหมุนเวียนน้ำในระบบต่างๆ สามารถต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ได้โดยตรงโดยไม่ต้องมีเครื่องแปลงไฟ ควรรักษาสินค้าให้ใช้งานอย่างถูกต้องตามคำแนะนำเพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ยาวนาน สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอขอบคุณครับ